รถน้ำทุกคันถึงไหนแล้วรถน้ำรถน้ำด่วนด่วน ไปดังอยู่ปากซอยไหม ดังรถ
เจ้าที่ดับเพลิงฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองมุกดาหารกำลังระงับเหตุเพลิงไหม้ กุฏิที่วัดคำสายทอง เหตุไฟไหม้ที่วัดคำสายทอง เมื่อช่วง ตีสามสิบเจ็ดที่ผ่านมาเจ้าที่ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยป้องกันระงับเหตุไว้ได้ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที ครับ ช่วงที่เกิดเหตุไฟไหม้กุฏิ วัดคำสายทองทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง ช่วงเวลาตีสามยี่สิบ นะครับแต่ผมได้สอบถามพระอาจารย์นะครับอาจารย์เล่าว่า ช่วงที่เกิดเหตุ ประมาณตีสาม ตีสามกว่า ทางพระเณร นะครับได้ทำการระงับเหตุทำการดับไฟอยู่ประมาณสิบนาที นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะนะครับใช้เวลาในการ ดับไฟด้วยตนเองสิบนาทีเสร็จแล้วดูท่าไม่ไหวก็เลยแจ้งไปที่ดับเพลิงเพราะฉะนั้น ช่วงที่เกิดเหตุและทำการระงับเหตุใช้เวลาสิบนาทีนะครับเมื่อสิบนาทีมองว่าไม่สามารถที่จะการดับเพลิงได้ทางทางหลวงพี่ทางเณรจึงไปแจ้งดับเพลิงไป ซึ่งดับเพลิงรับแจ้งแล้วก็มาถึงที่เกิดเหตุตอนมาถึงที่เกิดเหตุไฟมันลุกลามขึ้นที่ชั้นสองแล้ว นะครับชั้น ชั้นที่มันเกิดไฟไหม้คือชั้นหนึ่งห้องหลวงปู่บุญเนาะ ไม่ ตอนที่มันเกิดเพลิงไหม้มีเสียงระเบิดมีเสียงแตกไหม
นี่ครับนี่ครับผมปอแปะปอแปะครับ
มีเสียงมีเสียงแตกมีเสียงแตกโปแปะโปแปะออกมาใช่ไหม
มันไหวไหวเลย
แล้วแล้วแล้วห้องปู่บุญนี่มีการจุดเทียนจุดอะไรไหม
บ่จักเด้อครับผมบ่จักคือกันตัวนี้
ไม่รู้เลยเนาะไม่ไม่ปกติที่เคยอยู่ด้วยกันนี่เคยจุดเทียนจุดธูปอะไรไหม
บ่ได้อยู่ เพราะส่วนมากผมจะบ่ค่อยได้ไปอยู่ของเพิ่น
คนอยู่คนอยู่คนเดียว
ครับผมจะอยู่คนเดียวของผมต่างคนต่างอยู่ บ่ค่อยอยู่ของเพิ่น
เอา
บ่ค่อยได้ไปหาเพิ่นปานใดครับ
โอเค